แขนจะห้อย ไม่ไหว แขนจะห้อยแล้ว
เป็นไงความรู้สึก
แขนเมื่อยมาก
โอ้ย
แต่เอวยังใช้ได้อยู่ค่ะ
เอวใส่ย่ายเหรอเอวร่อนใช่ไหม
เอวยังร่อนอยู่นะคะ แต่ว่าเมื่อยแขนมากนะ ถ้าใครเมื่อยแขนนะคะ เมื่อยขาแสดงว่าคุณทำถูกแล้วนะ วันนี้เนาะออกกำลังกายแบบได้ทุกสัดส่วนจริง
เหนื่อย
ๆ เลย ตั้งแต่ไหล่แขนพุงก้นขาทุกส่วนเลยถ้าวันนี้ใครพลาดทำไม่ทันเนาะหรือว่าติดภารกิจอะไรเราบอกเลยว่าอย่าห้ามพลาดแชร์นะ เพราะวันนี้สุดติ่งจริง ๆ ได้ทุกกระบวนการทุกอวัยวะเลยนะคะ
ใช่
โอเค
โปรโมทก่อน
ค่ะ
อย่าลืมนะ
ชุดแลคโต ชุดแลคโตนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะ อยากออกกำลังกายแล้ว อย่าลืมเอาสารอาหารดีๆเข้าร่างนะคะแล้วเซตเนี้ย
แผ่ TikTok ด้วย
ครบมากๆเลยนะคะ ครบมากๆเลยนะ
ใครอยากได้แบบนี้สปริงเด้งดึงอ่ะ ใครอยากแบบเด้งดึงอยู่นะคะ
เด้งกว่าก้นก็ขวดเนี่ยแหละค่ะพาสเทล
เด้งเลย พาสเทลเด้งดึงผักมาจัดมาแบบนี้เลยนะคะ
นะคะ ใครที่สนใจอย่าลืมพิมพ์ว่าสนใจแลคโตมาแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวไงเราทักไปนะ เราแนะนำให้นะคะ สารอาหารที่ดีมีประโยชน์ควรจะทานทุกวันนะคะ ให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ดีนะ มีโปรตีนถึงก้นก็จะได้มาไวๆด้วย
ใช่ลดแบบหลายคนมากเลยโค้ชเจอทุกเคสทุกวันเลยนะ แบบลดน้ำหนักแบบผิดวิธีนะคะ น้ำหนักออกนะลดน้ำหนักโฟกัสตาช่าง ผิดนะคะ คุณต้องมีสารอาหารครบถ้วนด้วยแล้วไม่เหี่ยวไม่โทรมนะ
ถูกต้อง
แบบสวยๆแบบโค้ชสองคนอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคได้เลย
โอเคงั้นวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ กด follow ไว้นะคะ ครั้งหน้าเราจะได้เจอกันอีกนะ
จ้า
วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย